พระแม่มิ่งขวัญเมืองผู้เปื่องปราด ราชินีนาถยอดหญิงที่ยิ่งใหญ่ สิริกิติ์ล้นเกล้าของเผ่าไทย สถิตในดวงกมลชนทุกการ พระแม่คิดสิ่งใดให้บรรลุ ชนมายุยั่งยืนไกลแผ่ไพศาล ใต้ฉัตรแก้วเกื้อหนุนบุญบันดาล อธิษฐานขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางวาสนาสมจิต นายกสโมสรโรตารี่อ่างทอง พร้อมคณะ